ชาเจสัน วินเตอร์ หรือชาสามทวีป ถือได้ว่าเป็นสมุนไพรในวงการแพทย์ผสมผสาน ที่ช่วยในการรักษาโรคเลือดที่ดีที่สุดในโลก คำว่าโรคเลือดประกอบไปด้วยโรคมะเร็ง เอดส์ หัวใจ เบาหวาน ความดัน อัมพฤกษ์ SLE ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของเลือดทั้ง3ส่วน ได้แก่เลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือด ชาเจสัน วินเตอร์ ได้เริ่มจัดจำหน่ายตั้งแต่ปี 2522 ชาเจสัน วินเตอร์ถูกค้นพบมาอย่างไร ทำไมหลายคนกล่าวว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่พระเจ้าให้มา เรามาดูประวัติกัน คุณเจสัน วินเตอร์ เดิมชื่อเรมอน วินเตอร์ อดีตทำงานในโรงละครสัตว์ ต่อมาเกิดเนื้องอกขึ้นที่คอประมาณปี 2519 หลังจากการตรวจเนื้อเยื่อจึงทราบว่าเป็นมะเร็งร้าย เขาได้ทำการผ่าตัดก้อนเนื้อในปี 2520 ช่วงผ่าตัดเกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น ได้มีวิญญาณใหม่เข้ามาในร่างของเขา เป็นวิญญาณของหมอชาวอินเดียที่เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพร ชื่อว่าเจสัน ทำให้เขายังคงมีชีวิต เขาได้ค้นหาสมุนไพรหลายๆชนิด จึงได้ค้นพบสมุนไพรสำคัญที่พระเยซูเคยใช้ ชื่อว่า Red Clover หรือสมุนไพรสีแดงที่มีคุณสมบัติสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดขาวใหม่ และยังได้ค้นพบสมุนไพรที่พระพุทธเจ้าเคยใช้รักษาคนอินเดีย เรียกว่าเฮอร์บาลีน หรือสมุนไพรรากไม้ ที่มีคุณสมบัติในการรักษาการอักเสบติดเชื้อต่างๆ และสุดท้ายได้ค้นพบสมุนไพรที่คนอินเดียแดงเคยได้ใช้มากกว่า 5,000 ปี ชื่อ ชาพารอล หรือสมุนไพรพุ่มไม้หนา มีคุณสมบัติในการฆ่าเซลล์มะเร็ง เขาได้เดินทางไปสิงคโปร์เพื่อทานสมุนไพรเฮอร์บาลีน โดยการต้มเป็นชา อยู่ที่นั่น2 สัปดาห์ แต่อาการไม่ดีขึ้น จึงเดินทางมาอังกฤษ ทานสมุนไพรเรดโคลเวอร์ ก็ยังไม่ดีขึ้นอีก เขาจึงได้เดินทางต่อมายังสหรัฐอเมริกา ทานสมุนไพรชาพารอล ก็ยังคงไม่ดีขึ้น เจสันทราบว่าเขาคงจะมีชีวิตอยู่อีกไม่เกิน3 วัน ด้วยความเสียดายที่เดินทางไปหาสมุนไพรทั่วโลกเพื่อรักษาตัวเอง แต่คงจะไม่ได้ผล เขาจึงนำสมุนไพรทั้ง3ทวีปมารวมกัน และชงเป็นชาดื่มเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต สิ่งอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เขาหายเจ็บตรงคอ บริเวณก้อนเนื้อในวันนั้น จึงดื่มต่อทั้งวันทุกวันอีก3 สัปดาห์ ก้อนเนื้อนั้นหายไป อีก8 สัปดาห์สามารถทำงานได้เหมือนคนปกติ ในปี 2522 เขาได้ตรวจเลือดและเนื้อเยื่อที่คอ หมอบอกว่าไม่มีเชื้อมะเร็ง และเลือดของคุณสะอาดที่สุดตั้งแต่เคยตรวจคนไข้มา ข่าวเรื่องเจสัน วินเตอร์หายจากมะเร็งครึกโครมไปทั่วทั้งยุโรปและอเมริกา มีผู้ป่วยหลายคนเดินทางมายังบ้านเจสัน วินเตอร์ เพื่อขอแบ่งปันชาสามทวีปไปใช้รักษาตัวเอง แม้แต่พระราชชนนีของอังกฤษ หรือสมเด็จย่าของเจ้าฟ้าชายชาลมกุฎราชกุมารของอังกฤษ ก็มาสั่งซื้อผ่านดร.แบ็กกี้แพทย์ประจำพระองค์ ปัจจุบันชาเจสัน วินเตอร์หรือชาสามทวีปจำหน่ายไปทั่วโลก มีผู้ดื่มชาของเขากว่า 100 ล้านคน หนังสือแปลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เจสัน วินเตอร์กว่า 20 ภาษา วงการแพทย์ในอเมริกา ยุโรป แคนาดา ชื่นชมในผลิตภัณฑ์ของเขา ในงานประชุมเกี่ยวกับโรคมะเร็งก็จะเชิญเจสัน วินเตอร์เป็นผู้กล่าวให้ทัศนะเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็ง ผลิตภัณฑ์เจสัน วินเตอร์ได้ช่วยผู้คนที่เป็นโรคเลือดมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน จึงถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในโลก เพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาในวงการแพทย์ทางเลือก หรือวงการแพทย์ผสมผสานนั่นเอง และเราคนไทยถือว่าโชคดีที่สุด ที่บริษัท S Class International จำกัด ได้ซื้อลิขสิทธิ์ชาเจสัน วินเตอร์มาจำหน่ายในประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือคนไทยที่เจ็บป่วยด้วยโรคเลือด และผู้ที่รักสุขภาพ สามารถทานได้ทุกคน เป็นการป้องกันโรคและเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนคนไทยทุกคน
ผมกินมา5 ปีแล้วตอนนี้ผมไม่ได้กินอะไรเลยแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้5 ปีเต็มๆนี่ก็คือไอ้นี่ผมกินทุกตัวของเนี่ย ผมอยู่ได้ทุกวันเลยผมไปตรวจเลือดไปตรวจเบาหวานแล้วผมน้ำตาลมันอยู่มาตรฐานนะไอ้นี่นะบำรุงร่างกายบำรุงสมองบำรุงเลือดบำรุงสายตา บำรุงสุขภาพ ให้มันมีเรี่ยวมีแรงมัน และอย่างตัวนี้ด้วยเนี่ยชงเลยชงกินทั้งวันกินแทนน้ำเลยคนเราถ้าแรงดีกำลังดีมันไปประกอบกิจกรรมอะไรมันได้หมด